สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีเกมมาให้บีมเล่นนะครับ เรามีแมวทั้งหมดแปดตัว แต่เราจะตัดมอมแมมทิ้งไปนะ เพราะมอมแมมเนี่ยค่อนข้างจะดุก็คือเหลือเจ็ดตัว เกมของเราก็คือ นี่เราปิดตาบีมเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหม
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาแมวเนี่ยมาให้บีมเนี่ยจับและให้เขาทาย
ว่าคือใคร
ว่าคือแมวตัวไหน นี่วันนี้ป๊าก็มีรางวัลมาให้แมวด้วยที่ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะให้ความร่วมมืออ่าใครให้ความร่วมมือดี เราจะให้กินปลานี่เป็นปลาซาบะนะครับ โอ้ มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับ ดูดิเจ็ดตัวบีมเขาบอกเขาจะทายถูกประมาณห้าตัว
ตัวแมวเด็กวะเนี่ย
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีให้เวลาหนึ่งนาที
ทำให้ทั่วดิ
จะไปรู้ไหม
อ้าวเอ้ยคุณโตคุณก็เดามาสิ
ซูชิ
คุณคุณ
ซูชิ
คำตอบผิดครับไม่ใช่ซูชิ ตัวนี้คือซาบะครับอ่าเปิดตาดูได้ตัวนี้คือซาบะ
บ้า
อ่ะดูดูดูดิคุณแม่ซาบะ
คุณโดนไปจับดมเขาแล้วโถ่เอ้ย
ใช่ใช่ ทำไมไม่จับเต้าเขานะเขามีรอยดูดอ่ะ
แล้วทำไมไม่ใบอ่ะน้ำตอบไม่ได้
เอาใบไม่ได้ดิอ่าโอเคตัวแรกผ่านไปมาตัวที่สองเอายากหรือเอาง่าย
เอาง่ายก่อน
เอาง่ายโอเคได้ ตัวนี้ง่ายแน่อ่านี่นี่ให้ให้กล้องดูกัน บีมบอกเอาง่ายตัวนี้ง่ายแน่เพราะว่าอะไรวะแค่จับก็รู้แล้วอะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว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 จับได้ แค่จับก็รู้แล้วว่าใคร
ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
โซจูเหรอ
คุณ
โซจูเหรอ
จับก่อนจับก่อนจับดีๆ สด จับดีๆอย่าดิ้นอย่าดิ้น
โซจู
อ่ะให้ต่ออีกครั้งหนึ่ง
ผิดแน่เลย
เอาเอา
ตอบไปเถอะที่คิดไว้เมื่อกี้แหละตอบไปเถอะ
โซจู
อ่ะโซจูนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับโซจู
แม่บีมรู้ได้ไงว่าเป็นโซจู
โซจูเนี่ยดูง่ายขนเขาจะนิ่มกว่าทุกตัวที่มีขนจะเป็นกำมะหยี่แล้วขนเขาเนี่ยจะเส้นเล็ก
ใช่ ขนเขานุ่ม
อ่าขนเขานุ่มเส้นเล็ก โซจูอ้าวถูกต้องอ่าไป
อ่
นี่จับแล้ว
ได้
า
ไม่มีเต้า
อ่า
เต็ม
เอายากหรือเอาง่าย
เอาเอายาก
เอายากเหรอ ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่าย บิมไม่ต้องรีบบิมจับให้ทั่วๆเขาก่อนจับให้ทั่วๆตัวก่อนตัวนี้ง่ายครับ อ่ะ เริ่มได้
โอ้ย
ตัวนี้ง่าย
ง่ายจริงไหมเนี่ย
ง่ายจริงรูปรูปขนเขาดิกอดกอดดิดูดิลองอุ้มดูน้ำหนักแค่ไหน
มันก็เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนหรอกถ้าอุ้มบ่อยๆคุณต้องรู้
เอออันนี้ใครอ่ะตัวหนัก
อ้าว อ้าวหนักๆใครอะ ขนเป็นไงยาวหรือสั้น
ๆขนมันสั้นๆ
สั้นเหรอ
เอ้ย ไม่รู้อ่ะ
ปลาใบให้ตัวนี้ขนยาวที่สุดในกรงแล้วนะ ขนยาวสุดในกรงแล้วนะ
จูเนียร์
<laughs> จูเนียร์ขนยาวตรงไหน
คอฟฟี่เหรอ
อ่ะให้ต้อไปทีนึงให้ต้อไปทีนึง ให้ต้ออีกทีนึง
ซูชิ
อีกทีเดียวอ่ะตัวสุดท้ายแล้วทีเดียวเลย
ไม่
คนตั้งชื่อให้มันเองอ่ะเนี่ย
ไม่รู้
เอาต่ออีกครั้งหนึ่ง ขำมันไหล ขำน้ำลายยืดเลยดูดิ
<laughs> ตอบตอบตอบ ตอบดิ
จู จูเนียร์
ผิด มาเฉลย
ตัวอะไรอ่ะ บอกว่าขับปี้อ่ะ ทำไมตัวน้ำฟังบอกว่าต่อไป
คอฟฟี่ คอฟฟี่ครับตัวนี้เป็นคอฟ่ฟี่ครับ
ยาวๆเลยคอฟฟี ต่อไปครับ
มาครับตัวต่อไปครับ นี่ เนี่ยตัวต่อไปของเรา
มาครับ
ดูซิว่าตัวนี้บีมจะทายถูกไหมมาแล้วครับตัวต่อไป ตัวนี้ตัวนักตัวนักอึ่งเหมือนกันครับ
หนัก
จับให้ทั่วจับให้ทั่วจับให้ทั่ว
ไม่มันเหยียบมันเหยียบขา
เหยียบแล้วเป็นไรอ่ะ
หนักเหรอ
หนัก
จับดิจับดิ
คำนี้คำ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 ท้องคำ
คำดิ ใครใคร คำอะไรเนี่ย
กี่มั้งอ่ะได้ยังใคร
เรามีว่าซูชิ
เอ๊ะ
ถูกต้องครับซูชิ
บีมรู้ได้ว่าเป็นซูชิ
ซูชิถูกต้องซูชิ
ฮะ
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงเป็นซูชิ
น้ำบีมจับจับ
ใส่โดนไข่ซูชิ
น้ำบีมจับตรงนี้มันไม่มีนม
อ่าโอเค
อ๋อไม่มี
อ่ะมาตัวที่สี่เรามาดูกันบีมจะทายถูกไหม ตัวนี้บีมต้องรู้แน่เลยอ่ะ
ใช่
มันง่ายไง
เอ้ย
ตัวมันง่ายอ่ะตัวเนี้ย
ทำไมมันดู
แล้วมันเป็นไงมันเป็นไงลองอุ้มดูลองอุ้มดู
ตัวมันดูเล็กๆ
ดูเล็กๆใช่ป่ะ แล้วตัวเล็กมันมีกี่ตัว
ใช่
อ่ะถูกต้องเพราะตัวตัวเล็กมีแค่สองตัวครับมีแค่โซจูกับชาโค
ใช่
เป็นไง
โคชาโค อ่ะไปไป
มา เหลือกี่ตัว
เด็กสอง
มาครับตัวที่หก
ง่ายแล้วดิ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแมวแมวแมวใกล้ได้กินปลาซาบะแล้วตอนนี้เหลือแมวชื่ออะไรบ้างที่ยังไม่ได้ทายไป
จูเนียร์
กับ
กับกะปิ
อ่าโอเค อ่าชี้ยากขึ้นมา มาครับตัวที่หกขอดูหน้าหน่อยครับตัวนี้โอเคอ่ะ ง่ายอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยกะปิกลางเล็บ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวสลับตัวก่อนให้แม่สลับตัวเองเอาใหม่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 อ่ะครับตัวต่อไปนี่อ่ะ ให้บีมจับ
อุ้ยอุ้ย
อะไรอะไรจับดิจับ จับคำให้ทั่ว ใครครับเหลือแค่สองตัวแค่นั้นนะ เป็นไงตัวใหญ่ตัวเล็กขนเป็นไง ท้องย้อยบ้าดูดิ
เนี่ย
ให้ทายครั้งหนึ่ง
โอเคพี่ กะปิ
ถูกต้องครับกะปิครับกะป
อ้าว ตอนิแรกมันกลางเล็บนี่
อ้าว ตัวสุดท้ายก็ไม่ต้องถ่ายแล้วดิ
ไม่ต้องถ่ายเพราะว่าคุณแม่จูเนียร์
ไหนเอาคุณแม่จูเนียร์มาโชว์ตัวหน่อยคุณแม่จูเนียร์บีมเดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วบีมปิดตาเพราะบีมรู้อยู่แล้วว่ามันคือจูเนียร์แล้วลองบอกความรู้สึกดีว่ารู้กับไม่รู้เนี่ยมันต่างกันไหม อ่าเนี่ยคุณแม่จูเนียร์ตัวสุดท้ายไหนลองจับเขาสิจับแบบปิดตาเป็นไง จูเนียร์จูเนียร์นี่หนักนะ หนักปะล่ะ จับท้องดิจูเนียร์ท้องเขาจะย้อย
ใช่มีพุง
ได้
<laughs> นี่จบกันไปนี่เดี๋ยวต่อไปเราให้อาหารแมวกัน
นี่ให้เขาหมดตัวเลยเหรอ
ก็ครึ่งตัวให้แมวกินครึ่งตัวคุณทำไมคุณจะกินนะ
เออไม่ใช่เห็นมีน้ำจิ้มถ้วยออกมาเลยถามว่าให้เขาหมดตัวเลยหรือเปล่า
ครึ่งตัวครึ่งตัว
ก้าง
แล้วก็คนกินครึ่งตัวเดี๋ยวเอาก้างออกก่อนอ้าวให้ใครกินก่อนครับนี่
ใครมาก่อนเร็ว
อ่ะนี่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 คนนี้มาก่อน อ่าคอฟฟี่มาก่อนคอฟฟี่กินปลา อู
ชูชี้
อร่อยจังเลยคอฟฟี่บอกอุ้ยวันหลังแม่ทำ
ชี้ครับ ชี้เร็ว
แม่ทำกิจกรรมบ่อยๆนะหนูได้กินปลา
ชี้เร็วมา
ที่ไปกินปลาที่แม่นู่น
โคมา
อืม เอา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 มามาพร้อมกันเลยชาโคซูชิเอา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 
สะบะมาไม่ได้บีม
เอา เนี่ยไม่กินช่างเขาให้ตัวอื่นกินให้ตัวที่ยากกินอ่ากินแล้วกินแล้ว
ปีมาปีมา
อ่ากะปิมาแล้วกะปิมาแล้ว
ปีย่อมแล้วปีย่อม
<laughs> ซูชิเนี่ยกินจุ
บีมไปปลด
ซูชิกินจุ
ซาบะมาสิ
อ่าอ้าวอ้าวอ้าวใครจะกินมาเอาไป ครับที่มือไปเลยไง
อ้าว อ้าวไป
อร่อยฟรีไม่กินเหรอโอ้ยแมวชอบกินกันใหญ่เลยโอ้โห โซจู
โอ้ จะบะงับนิ้วแม่ลูก
<laughs>
มามา
โอ้โหดูคุณแม่จูเนียร์ดิคุณแม่จูเนียร์กินใหญ่เลย
นี่วางงี้เลย
โอ้งี้เลยเหรอ
อ่าไม่งั้นเขาแย่งกัน
อ๋อแล้วมันก็ล่นย่าหมดเด้
ไม่เป็นไร เขาก็กินได้
มีความสุขกันจริงๆเลยอร่อยอร่อย งาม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 อ้าวพอแล้วเหรอ อ้าว
กินเยอะมากเลยตัว
<laughs> ดูหน้าคอฟฟี่ที่พวกหนูยังไม่ได้กินเลย เนี่ยตาเลือกอยู่นะ
ที่ติดใจติดต่อคืออยากให้ปล่อยโซ่อย่างเดียวไง
เออดื้อไงโดนล้ำโซ่
ใช่เพราะว่าชอบไปเที่ยวไก่
วิใครเนี่ยมานั่งแต่งตัวแล้วไม่กินแล้วเหรอ ซาบะไม่กินแล้วเหรอแต่งตัวแล้ว
ก็บอกว่าแต่งตัวเตรียมของให้
อืมอืม